พุทธธรรมแก้วดั่งฟ้ามาดิน ฝนหลั่งโลมธรณินแหล่งหล้า พุทธช่วยชุบชีวินมนุษย์โลก พ้นจากแรงเชี่ยวกล้าหยาบช้าสามาน
งานศิลปะ เป็นงานที่สร้างคุณค่าให้แก่สังคม นั่นเป็นแน่แท้ ถ้างานที่ทำให้สังคมนั้น มอมเมา ทำให้สังคมนั้นตกไปในเป็นทาสกิเลส กิเลสราคะก็ดีกิเลสโทสะก็ตาม กิเลสขี้โลภขึ้นมาหรือโมหะงมงายหลง เลอะเทอะ เช่นว่าภาพแอบสแตรกภาพ ศิลปะสมัยใหม่ที่ ไม่ได้ ชี้ให้คนมีปัญญาอะไรเลย นะไม่ให้คนได้รับความรู้ความแจ้งอะไรเลยมีแต่เรื่องมุ่นคิดเดาส่งแล้วก็ งมงายกันไปใหญ่เนี่ยเป็นการสร้างโมหะ ที่คนไม่ค่อยเข้าใจทุกวันนี้เนี่ย นะเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร นะอาตมาเองอาตมาไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้เท่าไหร่แต่ตอนนี้คงจะเปิดตัวจะต้องพูดวิจารณ์เรื่องศิลปะพอสมควร ซึ่งอาตมามีความเข้าใจอยู่จะย้อนแย้ง สำหรับงานศิลปะจะเป็นงานจิตรกรรม งานสถาปงาน ไปเรื่องอะไรอะ งานปั้นงาน สถาปัตย์งาน วรรณกรรมอะไรก็แล้วแต่เถอะศิลปะเพียวอาร์ตเนี่ย มัน ทำขึ้นมาแล้วมันช่วยชูศิลปะมันจะช่วยชูทางใจทางจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณเจริญขึ้น นะ โดยเฉพาะที่ชัดที่สุดก็คือเจริญในทางลดกิเลส เจริญคือลดกิเลสไม่ใช่ไปเสริมกิเลสถ้าการเสริมกิเลสมันไม่ใช่การเจริญหรอก เพราะฉะนั้นงานของอังคารท่านอังคารเนี่ย เป็นงานที่ลึกซึ้งเป็นงานที่ ให้ ความกระทบทางจิต ทั้งด้วยทางภาษากวีทั้งด้วยแนวคิด ซึ่งศิลปะนี่มันมีอยู่สองแง่ใหญ่ๆคือสุนทรียศิลป์กับสารศิลป์ สุนทรียศิลป์ก็คือ ในแง่ของเชิงของงาน ที่เป็นงานที่ชี้ชวน เพราะฉะนั้นจะออกแบบมีรูปองค์ประกอบยังไงก็ตามที่ชี้ชวนให้ มาดูชี้ชวนให้ชม นั่นเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งของงาน นะ สอง สื่ออะไรให้สาระอะไรนี่เป็นตัวหลัก เป็นตัวหลัก เพราะงั้น การให้สาระของท่านอังคารนี่สมบูรณ์อยู่ในตัวซึ่งเป็นงานที่จะให้รู้จักบุญบาปบุญคุณโทษให้รู้จัก พยายามที่จะสื่อไปได้ถึงทางธรรมะทางนิพพานด้วยซ้ำ ให้รู้อย่างสำคัญก็คือเรื่องของธรรมชาติ ซึ่งมีวิธีสื่อที่เปรียบเทียบหยิบอันโน้นมาอธิบายเป็นภาษากวีอะไรต่างๆนานาอีกหลายลีลา ลึกซึ้งแล้วก็เป็นแนวคิดที่ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครเหมือนภาษากวีก็ไพเราะภาษากวีก็เป็นสุนทรียศิลป์ที่ดีเนื้อหาสาระที่ส่งบอกชี้ออกมาก็ดี ไม่เป็นเรื่องที่จะเป็นไปเพื่อโลภโกรธหลงอะไรเลอะเทอะอะไรไม่ใช่เลย อย่างนี้คือศิลปะที่ เยี่ยมสูงส่ง ที่หลงกันอยู่ทุกวันนี้จะเป็นวรรณกรรมจะเป็นโครงกลกวีอะไร พลิ้วพลิ้วเพลอเพลอเพ้อฝันฝันอะไรอะไรไปเยอะไร้สาระ นะมากมาย นะบางทีก็เป็น กวีชมนกชมไม้ไปเฉยๆซึ่งมันก็ให้รักธรรมชาติก็ดีอยู่แต่ ไอ้ธรรมชาติมันก็ฝันฝันเพ้อเพ้อพลิงพลิงไปเฉยๆมันก็น้อยมีประโยชน์น้อยแต่ดีที่ว่าไม่พาให้เกิดเรื่องกามเรื่องราคะโลภะโทสะรุนแรงก็ใช้ได้ สรุปแล้วงานของท่านอังคารเนี่ย เป็นงานที่ ทำเพื่อสังคมข้อสำคัญ อังคารไม่ค้า ขาย ไม่ค้าขายงาน แต่ทำงานเพื่อประโยชน์มนุษยชาติ อันนี้เป็นลักษณะของ นัก หรือศิลปินเป็นผู้ที่สละหรือว่าสร้างสรรค์งานเพื่อประโยชน์ประชาชนที่แท้จริง